สงครามของสองเจ้าหญิง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนทวีปลมเหนือสูง มีสองอาณาจักรที่เคยรักกันเหมือนพี่น้อง เมริโก ดินแดนแห่งแสงสีเงินอ่อน ที่มีทะเลสาบอันกว้างและม่านหมอกนุ่มราวกับสายแพร เจ้าหญิงผู้ปกครองก็คือเซเซเวียน ผมสีฟ้าน้ำทะเล ดวงตาสีเทา สดใส และนิสัยสุขุมอ่อนโยน โอมาเรีย ดินแดนแห่งสีชมพูประกาย ป่าดอกไม้และทุ่งหญ้าที่ไม่เคยโรยรา เจ้าหญิงผู้ปกครองก็คือลาร่า ที่มีผมสีชมพูเข้มและหัวใจอันเร่าร้อนและสดใส สองดินแดนต่างมีแสงประจำอาณาจักร ซึ่งทำให้ธรรมชาตินั้นอุดมสมบูรณ์ แต่มีคำทำนายเก่าแก่บอกเล่ากันไว้ว่า หากแสงสองสิ่งประทะกัน โลกจะมืดลงหนึ่งคืน แต่หากว่าสองแสงนั้นรวมกัน โลกก็จะสว่างไสวไปอีกร้อยพันปี น่าเศร้าที่วันหนึ่ง ทั้งสองอาณาจักรกลับเข้าใจผิดกัน จนแสงสองสีก็กลายเป็นชนวนของสงคราม คืนหนึ่ง ท้องฟ้าเหนือเมริโกถูกย้อมด้วยสีชมพู และแสงที่มาจากโอมาเรีย แต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด แสงนั้นแรงจนหมอกของเมริโกสลาย ทำให้ต้นไม้บางส่วนเหี่ยวเฉา ชาวเมริโกนั้นหวาดกลัว และเชื่อว่าโรมาเรียตั้งใจทำลายดินแดนของตน ที่พระราชวังเมริโก องครักษ์ได้กล่าวว่า ฝ่าบาท แสงของโอมาเรียทำให้พืชนั้นล้มตายขอรับ เจ้าหญิงเซเซเวียน เสียงเบาแต่จริงจัง เราต้องไปตรวจสอบก่อน ห้ามกล่าวโทษใครโดยไม่มีมูลเหตุ แต่เสียงของประชาชนนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความหวาดกลัว จนเซเซเวียนต้องตัดสินใจออกเดินทางไปยังโอมาเรียด้วยตนเอง อย่างไรก็ตาม เมื่อถึงพรมแดน เธอกลับถูกกองทัพโรมาเรียกั้นไว้ แม่ทัพโรมาเรีย พระองค์ลาร่าสั่งไว้ว่าไม่ให้ผู้ใดจากเมริโกเข้า เซเซเวียจึงจำถอยกลับ และข่าวก็ลือไปทั่วสองอาณาจักรว่า เจ้าหญิงทั้งสองโกรธกัน แม้ทั้งคู่ไม่อยากสู้ แต่สถานการณ์กลับบังคับให้ทำ ในอีกด้าน ราร่ากลับเศร้ายิ่งกว่าใคร เพราะแสงสีชมพูที่พัดไปยังเมริโกในคืนนั้น คือแสงที่หลุดออกมาจากผลึกหัวใจของพระมารดาที่กำลังจะดับลง ราร่ากล่าว ท่านแม่ ข้าทำพลาดที่คุมพลังไม่อยู่ใช่ไหม พระราชินีที่ป่วย ยิ้มอ่อนแรง ลูกไม่ได้ผิด แสงที่หลุดออกไปนั้น คือพลังสุดท้ายของแม่เอง ลูกอย่าโทษตัวเองเลย แต่เพราะกลัวว่าเมริโกจะเข้าใจผิด ราร่าจึงสั่งปิดพรมแดนทุกทิศทางเพื่อปกป้องอาณาจักร ทว่าการปิดพรมแดนกลับกลายเป็นประกายแรกของสงคราม วันหนึ่ง เมฆเหนือสองอาณาจักรเริ่มหมุนวนเป็นรูปเกลียว แสงสีเงินของเมริโกและสีชมพูของโรมาเรีย ลอยขึ้นสู่ฟ้า ชัดเจนราวกับรบกันเอง ชาวเมืองหวาดกลัว ท้องฟ้ากลายเป็นสีเทาหนัก ธรรมชาตินั้นเริ่มอ่อนแรง เจ้าหญิงทั้งสองจึงยืนเผชิญหน้ากันที่สะพานผ่านคลื่นสีเงิน ซึ่งเป็นพรมแดนโบราณของทั้งคู่ เซเซเวียนน้ำเสียงอ่อนโยนแต่เศร้า ราร่า เจ้าบอกข้าทีว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าไม่อยากสู้กับเจ้า ราร่ากัดริมฝีปากน้ำตาคลอ ข้าไม่ได้อยากสู้เช่นกัน แต่ข้ายอมไม่ได้ หากใครจะมาทำร้ายแม่ของข้า หรืออาณาจักรของเรา เซเซเวียนกล่าว ไม่มีใครอยากทำร้ายเจ้าเลยนะ ราร่าเสียงสั่น แต่มันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม เมริโกคิดว่าโวมาเรียโจมตี ทั้งสองต่างเข้าใจผิด แต่ในวินาทีนั้น เมฆด้านบนก็แตกเป็นสองสี แสงสีน้ำเงินและชมพูประทะกัน ทำให้เกิดพายุเวท สะพานสั่นสะเทือน เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องไปทั่ว ทั้งสองอาณาจักรต้องใช้พลังเพื่อปกป้องผู้คน จนแสงสองสีพันกันวุ่นวายไปหมด เป็นสงครามที่ไม่มีใครต้องการ แต่ไม่มีใครหยุดมันได้ พายุแรงขึ้นจนดอกไม้หลุดจากต้น พื้นดินนั้นแตกร้าว จู่ๆพระราชินีแห่งโรมาเรีย มารดาของราร่า ฟื้นออกมายังสนามรบ พระราชินีกล่าวว่า หยุดเถิดลูกทั้งสองของแม่ ลาร่านั้นตกใจ ท่านแม่ อย่าเอ่ยออกมาแบบนี้ เซเซเวียน ท่านพระราชินีได้โปรด พระราชินียิ้มอ่อนโยน และพูดด้วยน้ำเสียงเบาราวกับสายลม แสงที่ทำให้เมริโกนั้นเสียหาย ไม่ใช่ของโรมาเรีย แต่เป็นแสงสุดท้ายของข้าที่หลุดออกไปในคืนที่เจ้าลาล่ารักษาข้าอยู่ ทุกคนนั้นเงียบลงทันที เซเซเวียนพึมพำ เจ้าพยายามปิดพรมแดนเพื่อปกป้องความลับนี้งั้นหรอ ราร่าร้องไห้ ข้า กลัวว่าเจ้าจะเข้าใจผิด ข้ากลัวว่า เมริโกจะคิดว่าเราโจมตี เซเซเวียน ข้าต่างหากที่โง่งม ไม่เดินมาหาเจ้าตั้งแต่แรก ทั้งสองเดินเข้าหากัน ท่ามกลางแสงที่เริ่มอ่อนลง พายุสงบ ท้องฟ้าใสเป็นสีม่วงฟ้า ราวกับอ้อมกอดของสองอาณาจักร เซเซเวียนยื่นมือไปหาราร่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราควรคุยกัน ไม่ใช่ปล่อยให้ความเงียบนั้นสร้างสงคราม ราร่าจับมือเธอแน่น งั้นเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ เซเซเวียน ทันใดนั้น แสงสองสีในมือของทั้งคู่ก็เริ่มรวมกัน เป็นแสงสีม่วงอมเงินงดงาม ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เมฆหมอกแยกออก ต้นไม้ที่เหี่ยวเฉากลับงอกเงย ดอกไม้บานสะพรั่งทั้งสองแผ่นดิน คำทำนายจึงเป็นจริง เมื่อสองแสงสีรวมกันด้วยหัวใจจริง โลกจะสว่างไสวไปอีกพันปี หลังจากวันนั้น เมริโกและโรมาเรียกลายเป็นพันธมิตรอันแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม สองเจ้าหญิงร่วมมือกันสร้าง หอคอยแสงสองสี และสัญลักษณ์ว่าความผิดพลาดไม่จำเป็นต้องนำไปสู่สงคราม และความเข้าใจจริงๆ จะสร้างแสงใหม่ให้กับโลกได้เสมอ เซเซเวียน เพราะแสงของเจ้าอบอุ่นเสมอ ราร่า ราร่ายิ้มกว้าง และแสงของเจ้าก็เช่นกัน และทั้งสองอาณาจักรก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป